7 ข้อนะฮะในการวางแผนชีวิตเพื่อตัวเองนะครับ เมื่อย่างเข้าช่วงปลายปีต้นปีนะฮะ มันจะเป็นความตั้งใจพิเศษนะครับว่าเดี๋ยวปีใหม่นี้จะทำอะไรเป็นพิเศษเพื่อตัวเองกันบ้างนะฮะ มันมีอยู่ 7 เรื่องนะครับที่คนมักจะ เตรียมตัวหรือวางแผนทำกันนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเตรียมตัววางแผนกันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วมาดูซิว่า 7 ข้อนี้มีตรงกับเราที่วางแผนไว้ข้อไหนและเราทำได้ถึงไหนแล้วนะฮะ ข้อแรกครับ เรื่องการลดน้ำหนักนะฮะ เคยไหมฮะบางคนนะครับกล่าวว่าแหมลดกลางปีจะลดปลายปีก็ไกลอยู่นะฮะ ก็เริ่มในช่วงปีใหม่ไปเลยแล้วกันฉะนั้นมันเป็นสถิติครับหรือว่าข้อแรกฮะที่คนมักจะ ตั้งปณิธานว่าจะลดน้ำหนักให้ได้นะครับบางคนก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายปีไว้ก่อนนะฮะเริ่มฝึกนะครับเนี่ยเดือนสุดท้ายนะฮะเดือนธันวาครับบางคนก็เริ่มฝึกนะครับว่าเตรียมทานอย่างไรจะเริ่มลดอย่างไรนะฮะและเดี๋ยวช่วงปีใหม่นะครับหลังปีใหม่ก็เริ่มเต็มที่นะครับแต่ว่าบางคนก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนสุดท้ายของปีก็คือธันวาเนี่ยนะครับฉะนั้น เรื่องแรกที่คนมักจะ ตั้งปณิธานวางแผนนะครับทำเพื่อตัวเองมากที่สุดอันดับหนึ่งคือ การลดน้ำหนักนะครับ หลายท่านบอกว่า ก็มีไอเดียความคิดนี้เหมือนกันนะครับหรือบางคนก็ เริ่มคิดหรือวางแผนตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับเป็นยังไงกันบ้างฮะลองเขียนมาคุยกันนะครับข้อที่2ครับ ฝึกภาษา ฝึกและเรียนภาษานะฮะบางคนก็จะ ภาษาอะไรก็ได้ครับที่ตั้งใจไว้นะฮะหรือว่าจะเรียนฝึกภาษาอังกฤษนะครับให้เชี่ยวชาญขึ้นฝึกภาษาจีนฝึกภาษาอะไรก็ตามนะฮะก็ว่าไปครับบางคนเขาก็ต้องทำงาน หรือว่ามีความเกี่ยวพันกับการทำงานก็จะ หาวิธีทำให้ตัวเองเชี่ยวชาญขึ้นนะครับก็จะใช้ ช่วงปลายปีต้นปีแบบนี้ ในการเริ่มต้นนะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าบางคนเขาก็เริ่มต้นช่วงปีใหม่แต่ว่าไม่ใช่เริ่มปุ๊บคือเป็นการหาข้อมูลฮะเขาหาข้อมูลว่าจะเริ่มฝึกภาษาด้วยอาจารย์ท่านนี้ท่านนู้นนะฮะตั้งแต่ช่วงเดือนธันวากันนะ ผมต้องบอกก่อนนะว่าการเริ่มต้นนะครับสตาร์ทปึ้งนะฮะปีใหม่เนี่ยแปลว่าเขาเริ่มเก็บข้อมูลก่อนนะฮะ ว่าจะฝึกแบบไหน ตารางการ เรียนแบบไหนนะฮะหรือว่าจะฝึกอาจารย์ท่านใดหาข้อมูลต่างๆนานาหรือว่าจะต้องลงคอร์สแบบไหนนะฮะเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนธันวานี่นะฮะ และอาจจะไปลงเรียนคอร์สนะครับแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เริ่มที่เดือนมกราเลยนะฮะเพราะว่าบางทีมกราไม่ทันมาหาข้อมูลปุ๊บมัน ล่วงเลยมาบ้างแล้วเขากลัวว่าแหมมันเสียโอกาสนะครับฉะนั้นนี่คือข้อที่2นะฮะฝึกภาษาแล้วก็เรียนภาษานะฮะท่านที่ มีความคิดแบบนี้หรือว่าวางแผนมาตั้งแต่ต้นปีนะฮะ มีเป็นยังไงบ้างนะฮะเขียนมาคุยกันบ้างนะฮะแล้วข้อที่3นะครับหางานใหม่นะครับแน่นอนว่าหางานใหม่เนี่ย ถ้าเราจะไปหาปีใหม่เลยไม่ทันนะ เพราะว่าบางคนเขา ลาออกนะครับในช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีนะฮะ แล้วก็จะไปรวมกันนะฮะพร้อมๆกันปีใหม่ไม่ทันเพราะฉะนั้น บางคนเขาก็ลาออกในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะฮะสำหรับบริษัทที่ไม่มีโบนัสนะถ้าโบนัสเขาก็รอให้ได้โบนัสก่อนนะฮะแต่บางบริษัทเขาไม่มีโบนัสนะฮะเขาออกก่อนนะครับแล้วก็เตรียมหางานใหม่เพราะว่าบางคนเขาออกปุ๊บแล้วก็ได้งานใหม่เลยแต่ว่าไปหลัง ปีใหม่แล้วครับบางคนเขารับโบนัสเสร็จแล้วเขาออกกันนะฮะมันก็จะไปรวมกันหางานพร้อมๆกันมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมฮะเขาก็เลยใช้โอกาสและจังหวะนี้ฮะช่วงเดือนธันวาเนี่ย เกี่ยวกับการหางานใหม่ หรืออาจจะศึกษาหาข้อมูลกันนะฮะว่า มีงานที่ไหนบ้างนะฮะที่เหมาะกับเรา หรือวางแผนที่จะขยับขยายไปงานใหม่แบบไหนดีนะฮะเขาก็ไม่ใช่ เริ่มหลังปีใหม่ครับเขาหาข้อมูลต่างๆตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาธันวาแล้วนะฮะฉะนั้น ท่านที่มีความคิดหรือไอเดียเรื่องของการเปลี่ยนงานก็ลองเริ่มพิจารณาได้แล้วนะฮะอย่าไป เปลี่ยนพร้อมๆกับ คนอื่นกันนะฮะมันจะกลายเป็นจำนวนงานน้อยแต่จำนวนคนที่ลาออกพร้อมๆกัน แล้วก็จะไปหางานมันจะแย่งงานกันเองนะครับโอเคนะฮะเตรียมหางานหรือเตรียมมองนะฮะสำหรับคนที่ ตั้งใจหรือต้องการเปลี่ยนงานนะครับแล้วก็ข้อต่อมาครับ เราเรียกว่าฝึกทักษะเพิ่มนะฮะข้อที่4ฝึกทักษะแปลว่าอะไรบางคนอาจจะอยากจะเรียนเรียนอื่นๆนะฮะเรียนทำอาหารเรียนการเทรดหุ้นนะครับหรือว่าเรียนเรื่องของการทำเกษตรกรรมนะฮะนี่เขาเตรียมความพร้อมก่อนนะฮะเขาไม่ใช่ว่าปีใหม่แล้วค่อยมาหาข้อมูลนะฮะเขาหาข้อมูลช่วงเดือน2เดือนสุดท้ายก็คือเอาจริงๆเราก็มีเวลาอยู่นะครับในช่วงเดือนธันวานี้นะฮะฉะนั้นใครที่ อยากมีทักษะอะไรใหม่ๆอยากจะเรียนเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้านะฮะทำอาหารทำขนมหรือว่าจะ ทำร้านกาแฟนะฮะเนี่ยก็ตามอะไรก็ตามมันต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะไม่ใช่ว่า หลังปีใหม่แล้วค่อยทำนะฮะไม่ทันเขานะฮะคนอื่นเขากระโดดข้ามไปก่อนหน้านะฮะช่วงพฤศจิกาธันวาเขาเริ่มแล้วนะฮะฉะนั้นเรามา บอกก่อนล่วงหน้านะครับโอเคนะฮะบางคนอาจจะเรียนอะไรพิเศษบางคนอยากจะเรียน หรือเอางานอดิเรกมาทำเป็นรายได้นะฮะก็มีแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วข้อต่อมานะฮะนอกจากการฝึกทักษะเพิ่มแล้ว ข้อที่5ที่คนเขาตั้งใจกันนะฮะคือทำอะไรได้ไหมครับ หาเวลาให้ครอบครัวนะฮะหรือมีเวลาอยู่กับคนในครอบครัวนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องหางานหาเงินนะฮะกลายเป็นเครื่องจักรผลิต งานเพื่อที่จะ หาเงินอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่ถูกไหมฮะบางคนเขาตั้งใจนะครับว่าปีนี้ เดี๋ยวจะหาวิธีหาเวลาว่างนะครับ เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะ อยู่กับครอบครัวเพิ่มขึ้นนะฮะอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรัก อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะเนี่ยบางคนเขาหาไลฟ์สไตล์ตัวเองนะครับชอบที่จะทำงานแบบหลวมๆหน่อยคืออาจจะอยากทำงานแบบเดินทางนะฮะหรือว่าทำงานแบบ work from home นะครับคือถนัดแบบนี้แล้วหรือติดแบบนี้แล้วครับบางคนเขาก็เตรียมหาเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่า หลายคนนะครับในช่วงปลายปีต้นปี ก็มีการวางแผนที่จะทำไงได้ให้ไลฟ์สไตล์ของตัวเอง มีเวลากับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คืออีกข้อหนึ่งที่คนเขามักจะ วางแผนแบบนี้กันนะครับไม่ใช่ต้องหาตังค์อย่างเดียวนะฮะ เราวางแผนเกี่ยวกับชีวิตตัวเองบ้างแล้วนะครับแล้วก็ให้กับคนในครอบครัวนะครับโอเคนะฮะและอีกข้อครับ เรียกว่าเป็นช่วงนะครับการวางแผนในการจัดและตกแต่งหรือต่อเติมห้องหรือบ้านใหม่นะครับ ไม่ใช่บ้านใหม่คือซื้อใหม่นะฮะเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะ จัดเปลี่ยนฮวงจุ้ยเนาะเปลี่ยนตู้โต๊ะเตียงนะครับขยับขยายย้ายหรือว่าเอาบางอย่างออกไปนะครับเนี่ยช่วงปลายปีต้นปีเนี่ยเขาทำแบบนี้กันนะฮะ เขาบางทีเขาไม่ มาเอาของออกหรือบริจาคช่วงหลังปีใหม่เพราะว่าเขามองว่าปีใหม่มันก็ควรจะมีสิ่งใหม่ๆแล้วนะครับบางทีก็เป็นความเชื่อข้อหนึ่งคือเอาไว้ปีเก่าเนี่ยนะฮะโละของเก่านะครับมันก็ใช้จังหวะโอกาสนี่ครับเนี่ยผมก็รีบทำคลิปหน่อยเพราะว่าเราจะได้มีเวลาอย่างน้อยก็1เดือนนะครับธันวานี้ในการปรับเปลี่ยนเอาของเก่าบริจาคออกหรือจะซื้ออะไรใหม่มาหรืออยากให้ห้องโล่งๆแล้ว ไม่อยากเอาอะไรมาใส่แล้วบางบ้านนี่หาทางเดินเข้ายังลำบากเลยนะฮะบางทีแค่ห้องคอนโดนะฮะของวางเต็มนะครับจะหาทางเดินแคบลงแคบลงทุกทีนะฮะ ทุกปีผ่านไปทางเดินตั้งแต่หน้าประตูจนถึงห้องนอนจนถึงเตียงนอนแคบลงเรื่อยๆนะฮะสังเกตดีๆบางบ้านเป็นแบบนี้นะฮะฉะนั้นบางคนก็เริ่มโละนะครับใช้โอกาสจังหวะฤกษ์งามยามดีในการบริจาค หรือนำของที่ไม่ใช้นะฮะออกไป ให้หรือไปทิ้งนะฮะอะไรที่มันใช้ไม่ได้นะครับนี่ก็ใช้วิธีนี้นะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะข้อที่7นะฮะทำอะไรรู้ไหมครับหาแฟนนะฮะเป็นคนโสดนะฮะเอาจังหวะนี้เลยนะครับฉันตั้งใจปีนี้ฉันต้องมีแฟน ฉันตั้งใจปีนี้ฉันจะหาใครสักคนหนึ่งมาอยู่ข้างๆฉันนะครับหรือว่าหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองมีคู่ให้ได้อะไรอย่างนี้นะฮะทำงานมาหลายปีแล้วติดต่อกันนะฮะรู้สึกเหงาเหลือเกินนะครับก็ใช้เวลานี้ครับในการหาปีนี้นะครับในการเริ่มต้นหาแฟนนะครับฉะนั้นเขาก็เริ่มต้นนะครับดำเนินการนะลองหาพรรคพวกเพื่อนฝูงเก่าๆคนรู้จักเก่าๆนะฮะหาเบอร์หาอะไรก็ตามนะแล้วเดี๋ยวเขาดาวนะปีใหม่ก็หาเอาจังหวะถือโอกาสนะครับสวัสดีปีใหม่เลยอะไรเงี้ยเขาก็ใช้วิธีนี้กันนะฮะก็เนี่ยครับทั้ง7ข้อนะฮะลองไปพิจารณาดูว่าบางคน เริ่มต้นแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับลองดูว่าโอเคในช่วงเนี้ยสิ่งที่ตั้งใจไว้นะฮะในเดือนสุดท้ายเป็นไงบ้างนะฮะหรือว่าบางคนยังคิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะ หลังปีใหม่จะทำอะไรเพื่อตัวเองดีนะครับนี่ฮะผมให้ไกด์ไว้นะฮะว่า7ข้อเนี่ยฮะจะลองพิจารณาดูว่า ตั้งใจทำอะไรได้รีบทำแล้วก็รีบทำก่อนปีใหม่นะเราจะได้ไม่ต้องไป รวมพลนะฮะพร้อมๆกันในการที่จะเริ่มต้นผมว่าเริ่มตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับมันจะพร้อมกว่าพอถึงปีใหม่ปุ๊บเราดำเนินการบางอย่างเพิ่มไปแล้วเนี่ยโอ้โหเลือกดีโอกาสจังหวะดีนะครับโอเคนะฮะ ไปแล้วครับพิจารณาดูเนาะผมว่ามีอะไรที่เอานำไปใช้ได้นะฮะกับตัวเราทุกคนรอบตัวเราครับสวัสดีครับ